สวัสดีครับ อยู่กับ Spiderx วันครับ วันนี้เราอยู่กับคลิปขี่ ซี บี อาร์ วันสุดท้ายครับ ชื่อมันดูแปลกๆวะ อี พี นี้จะเป็น อี พี ขี่รถวันสุดท้ายนะครับ เราอาจจะไม่ได้ขี่ ซี บี อาร์ แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีเจ้าของคนใหม่มารับต่อแล้ว ซึ่งวันนี้ผมก็ได้เอารถมาเช็คกับร้านนะครับ ก็มาดูซิว่ามันมีอะไรแบบจุกจิกที่เราต้องอาเตรียมจัดส่งก่อนถึงมือเจ้าของคนใหม่นะครับ ก็ไม่อยากให้รถมันมีปัญหาเลยนะ ก็คือเอามาตรวจเช็คสภาพอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับ
ก็หลักๆของรถพี่ไปวันนี้ก็เช็คเสียงเครื่องหล่อลื่นจุดที่มีการเสียดสีเกิดขึ้นบ่อยอ่ะทำให้ฝืดบ้างก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ตอนนี้ที่เหลือก็อาจจะเป็นแค่รายละเอียดภายนอกแล้วก็คือการล้างเก็บงาน
อ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งหลายคนสงสัยว่าอ่ะสมมติไมค์มันประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วมันจะใกล้เข้าระยะประมาณ service ใหญ่
ถ้าอย่าง service ใหญ่ของตัวนี้เลยนะพี่ ซี บี อาร์ พันโฉมปีนี้เลยก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ประมาณนี้ครับ
ทั่วไปตั้งวาล์วทำนู่นทำนี่
ทั่วไปใช่ ตั้งหลักๆเลยนะในเซตนี้ก็ตั้งวาล์วเปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนกรองอากาศน้ำมันเครื่องใหม่ที่ร้านนี่จะให้เป็น เจ็ดพันหนึ่ง เลยนะครับแล้วก็กรองก็เป็นกรองเดนโซ่พวกปัจจัยหลายๆอย่างน้ำหล่อเย็นใหม่ประมาณนี้
ประมาณนั้นนะครับสำหรับ service ใหญ่จริงๆมันก็ไม่ได้แพงอะไรหรอก หมื่นเก้าพัน สองหมื่น เพราะว่าถ้าเป็นค่ายยุโรปอะไรเงี้ยมันจะกระโดดประมาณ สามหมื่น เลยมั้ง สามหมื่น ไม่ก็ สามหมื่น up เกือบเกือบ สามหมื่น ก็มีอะไรประมาณนั้น อันนี้ก็คือ ซี บี อาร์ มันประหยัดที่สุดละสำหรับคลาสพัน
ว้าไปหลังมอเล่นกันหน่อยเดี๋ยวค่ะขี่รถเล่นแล้ววันนี้เราก็เจอปลาทูด้วยปลาทูของใครกันเนี่ย นี่ซ่อมเสร็จแล้วเหรอ
อีกแล้ว
<laughs>
แอคเลย
ไฟจัดกลับมาลั่นเหมือนเดิมแล้ว เหมือนเดิมเลยอะ
แล้วนะ
ฮะ
กลับมา comeback แล้ว
อ่า
กลับมาละ
ไม่ไงค่าซ่อมโดนเท่าไหร่
ค่าซ่อมโดนไปสามร้อยโอเคอะ
<laughs> สามสามสามศูนย์ศูนย์เคสามแสนนั่นเอง มา ฟังเสียงกันหน่อย ทุกอย่างปกตินะเนี่ยลองฟังเสียงดิ ปกติ ดังจัง ไปลั่นกัน เฮ้ยเราจะไม่ได้เห็นมุมนี้แล้วเหรอ แต่ถ้าคิดสภาพมาผมไปเล่นตัวอื่นผมจะไปเล่นตัวไหนดีวะ ผมจากใจผมก็ชอบ Honda นะ ไม่เคยคิดจะไปเล่นใครอื่นเลย ผมว่า เติบโตมากับ Honda ล้วนๆ แต่หลายคนก็บอกให้ผมไปเล่น เอส พันนะ เอส พันฉลามไม่ก็ เอส พันปะทู อย่างน้องเฟรมอะ แต่ผมว่ามันคนขี่เยอะเกินอะ ผมยิ่งไม่ค่อยชอบแบบคนขี่เยอะๆแล้วแบบไปไหนก็เจออะชอบแบบว่าละแลอะ ไปไหนมันต้องว้าวแต่รุ่นไหนก่อนบิ๊กไบค์โฉมใหม่ๆเนี่ยแม่ง กระโดดขึ้นล้าน up หมดอะแล้วถ้ามือสองมันก็ประมาณ เจ็ดแปดแสนอะมันก็ยังแพงอยู่เลยอะ แล้วไหนจะค่า service ค่า maintenance อีก ก็เดี๋ยวรอดูว่าอนาคตมันจะไปทางไหนนะ รอดูอีกที แต่ก็อยากเป็นวัยรุ่นยุโรปแบบเขาบ้างวะ <laughs> มา แวะนั่งเล่นที่มอก่อน แต่ถ้าสมมติผมไม่ได้เล่นบิ๊กไบค์จริงๆอย่างที่ผมบอกที่จะเอาตังค์ไปทำธุรกิจเดี๋ยวมันก็ <laughs> แอบไอ้นี่อยู่นะ กลัวทุกคนแบบว่าผิดหวัง <laughs> เพราะว่าถ้าไม่มีรถละก็คือไม่มีช่องเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเหมือนกัน ช่องนี้มันกำเนิดมาจากรถจริงๆว่ะไม่มีรถไม่รู้ว่าจะอยู่ยังไงนะ <laughs> ในเมื่อทุกคนติดตามมาเพราะรถเราก็จะทำให้สุดๆ
เออเศร้าจังเราจะไม่ได้เห็น ซี บี อาร์ หลังมออีกแล้วเหรอ เวลาผ่านไปเร็วจังต้องถามน้องๆนี่ว่าพี่จะไปทำอะไรต่อวะ
น่าจะรถใหม่ไหมพี่
ใช่เหรอไม่คิดว่าพี่จะไปทำธุรกิจไม่คิดว่าพี่จะไปทำอย่างอื่นเหรอ
รถเถอะพี่ลงกับรถดีกว่า
ใช่เหรอ
ไม่มีอะไรสนุกเท่ารถเลยพี่แบบความสุข
เชื่อมันเชื่อมันอ๋อเชื่อมันพี่ไปว่าพี่ไปลงกับรถ
ความสุขอะพี่ แน่นอนพี่ วี โฟร์ อาจจะเป็น สาม อาร์ อาจจะเป็นต่ำๆก็ต้องเป็น อาร์ วัน
จะเอาตังค์ไปทำธุรกิจหรือเอาไปทำรถใหม่
เอาไปทำรถใหม่ครับ ใครก็ทำธุรกิจกัน
<laughs> อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ใครก็ทำธุรกิจกัน
เชื่อไหมว่าพี่จะเอาตังค์มาทำธุรกิจ
เออคือผมคือผมไปร้านล้างพี่ไก่ก่อน
ไม่บอก พี่พิซซ่ารถจะไม่อยู่แล้วนะ
อ้าวจะไปไหนล่ะ ไปล้างรถเหรอ
ขายสิพี่
เอาขายทำไมล่ะ แล้วใครจะเป็นพี่พิซซ่าสองล่ะ
เอา ไม่ทำแล้วอ่ะผมหมดไฟแล้ว
อยากหมดด้วยจัง เนี่ยมาทำรถยนต์แบบพี่ไงหันไปดูดิ เนี่ยถ้าทำแบบผมอะมีไฟแน่นอน ไฟ
เฮ้ยพี่ว่าผมจะเอาตังค์ไปทำธุรกิจหรือไปเล่นรถใหม่ดีอะ
เล่นรถใหม่ ซี บี อาร์ พันไตคัลเลอร์ Ducati วี โฟร์
เฮ้ย
เอช ทู
เฮ้ย
ไอ้อันที่ถามนี้นะไม่น่าเป็นไปได้นะ
เอาความจริงมันเป็นไปได้เสมอ
ชึบ นี่เจ้าของใหม่มารับรถแล้วครับ พี่น็อตนะครับ พี่น็อตมาจากไหนเนี่ย
มาจากหัวหินครับ
ไกลจัง <laughs> มาเอา ซี บี อาร์ ผม
ใช่ มาท่ามกลางสายฝน
<laughs> ฝนตกกันหน่อยตอนนี้ พี่น็อตถามพี่หน่อยทำไมต้องมาซื้อ Honda ซี บี อาร์ พัน
คือก่อนหน้านี้ครับพี่ขี่ ซี บี สามร้อยมาก่อนฮะแล้วก็เอ่อ ขี่ ซี บี ห้าร้อยแล้วก็มาหกห้าศูนย์แล้วก็เคยขยับข้ามตัวพันไปเล่นสายซูมาแล้วก็ซูก็เพิ่งจะปล่อยปล่อยไปได้ไม่นานเนี่ยฮะแล้วตอนนี้ก็คือใจมันอยู่กับ Honda ฮะตอนนี้ก็เอออยากจะลองเห็นไปลงพอดี
จัดเลย
จัดเลยฮะ
<laughs> นี่
<laughs> ก็เลยนี่ฮะ
อันนี้ก็คือตรวจตรวจเช็คเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
มาถึงที่เลย เป็ดเช็คเรียบร้อยจ่ายเรียบร้อยแล้ว <laughs> ครับ
เรียบร้อยแล้วจ่ายแล้วนะทุกคนตอนนี้ แล้วอย่างนี้ผมกลับไปหารถเก่าได้ไหม
ได้ได้ครับไปได้เลยพี่ก็อยู่จริงๆอ่ะอยู่หัวหินแต่ว่ามันอยู่คาบเกี่ยวกับเพชรชะอำ สมมติว่าไปไปพา
อืม
เอฟ ซี ไปก็ได้นะ
ใช่เหรออ๋อไปดูรถเก่าอะอ่า
<laughs> ได้ไปแก่งกระจานนะพาแถวนู้นมีเขื่อนมีร่องแก่ง
แต่ถ้าไปดีก็ไปแก่งกระจานดีกว่าเนาะ
อ่าไปแก่งกระจานก็เดี๋ยวเนี่ยพี่มีแผนแต่งรถเยอะเลยนะ
อ่าไหนไหนไหน
ไปดูดูรถนะ
อ่าเข้าๆหน่อย อันนี้ก็พี่ซื้อรถแล้วพี่จะไปแต่งเลยเหรอ
นี่นะ แต่งเลยฮะ นี่ทิปด้วยเลยเดี๋ยวกลับจับไปอาบน้ำก่อนอันนี้ฝนตกอย่างแรกพี่เอาอันนี้ออกก่อน <laughs> พี่
อ๋อ อ๋อเออบางคนก็ไม่ชอบวิ่งเนาะ
พี่ไม่ชอบพี่รู้สึกว่าหน้ามันใหญ่ๆอ่ะแล้วก็พี่โหลดหน้าลงอย่างน้อยสักนิ้วหนึ่งอ่ะ
อ่า อ่า
นิ้วสองนิ้วแล้วก็ พี่ว่าจะซื้อตัวยกท้ายมาให้ให้ท้ายมันสูงนิดนึง
อ่า โอ้ <laughs> โอเค แล้วที่เหลือล้อล้อทำไหม
ล้อพี่กำลังคิดอยู่นะเคยมีเพื่อนเพื่อนไปอ่ะเป็นล้อแดง
อ่า อ่า
แต่ว่าพี่ว่ามันจะซ้ำกันไงพี่กะว่า
อ๋อ
พี่จะล้อมันทองเลยทองแบบทองแบบทองทองทองเลย
<laughs> ได้ได้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับไปดูอีกทีเนาะว่ารถจะเป็นยังไงต่อไป ก็อันนี้เดี๋ยวให้พี่น็อตดูแลต่อนะครับทุกคนนี่ใครอยู่หัวหินหรือว่าอะไร รถคุ้นๆ <laughs> พี่น็อตเอง
นี่ติ๊กเกอร์พี่ไม่แกะออกนะเนี่ยพี่จะไว้อย่างนี้เลย
อ่าเดี๋ยวให้พี่น็อตไว้เลยนะสติ๊กเกอร์พวงกุญแจด้วยให้ไปเลย
ใช่เพราะติ๊กเกอร์นี่ ใช่เพิ่มสามแรงม้านี่ไม่ได้
อุ้ยเดี๋ยวพี่น็อตจะลง TikTok ลงอะไรไหมเผื่อเผื่อเขาตามมาดู
ใช่พี่จะลงเฟซลงเฟซประจำแต่พี่อะชอบถ่ายรถตัวเองอยู่แล้วก็คือแบบทำเป็นวิดีโอสั้นลงลง reel อะไรเงี้ยครับก็คือจะลงชอบถ่ายลง
อ่า
story อะไรพวกเนี้ย
อ่าโอเค
ถ้าใครแบบอยากติดตามรถเก่าพี่ไปก็
ได้ได้อ่ะแล้วผมทิ้งลิงก์เฟซให้นะเผื่อไปดูกัน
อ่ามาติดต่อดูได้
โอเค ไม่แล้วเอารุ่นอะไรล่ะพี่ใบใบหน่อยใบหน่อยใบทางนี้
สีเอ่อสีแดงตาเล็กๆหน่อย
ตาเล็กๆหน่อย
ตาไม่เท่ากัน
ตาไม่เท่ากันด้วยคือผมคิดว่าตัวนี้น่าจะตัวจบสุดแล้วแหละ